สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาชมผักคะน้าที่เราปลูกไว้ เป็นผักคะน้าที่ปลอดสารพิษค่ะ เป็นผักคะน้ากลางมุ้งที่เรากินแล้วเราก็มั่นใจว่าปลอดสารพิษจริงๆค่ะ ดูสิคะ ใบเขาจะสวยเนียนอวบใหญ่ นำไปทำอาหารก็รสชาติดีค่ะ ใบเขาจะอ่อนนุ่ม ลำต้นกรอบไม่แข็งกระด้าง น่ากินไหมคะ ใบจะนวลเนียนมากเลยค่ะ ไร้แมลงกัดกินค่ะ เดี๋ยวเราไปชมการเพาะต้นกล้ากันค่ะ อันนี้เป็นต้นกล้าพันธุ์จากเมล็ดสอนแดงค่ะ ต้นกล้าที่เราจะนำไปเพาะก็อายุประมาณสามสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ การเตรียมแปลงดินด้วยการขุดหลุมตากไว้ประมาณสิบวัน แล้วก็โรยด้วยปูนขาวสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อฆ่าเชื้อราในดิน ใบเขาจะได้ไม่เป็นจุดเป็นเชื้อรานะคะ แล้วเราก็โรยปุ๋ยคอก เพื่อปรุงดิน จะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ ขี้หมู ก็ได้ค่ะ เราก็จะตากดินให้ครบสิบวันนะคะ จากนั้นเราก็ขุดหลุมปลูก ความห่างของต้นก็ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ การเตรียมโครง เราก็จะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นค่ะ ใช้สามเส้นต่อหนึ่งมุ้งนะคะ แล้วก็จะมีตะข่ายเขียวหนึ่งม้วน เราก็จะตัดให้เป็นสามชิ้นค่ะ ชิ้นหนึ่งก็ยาวประมาณห้าเมตรนะคะ จะเย็บติดกันหรือใช้จักรก็ได้ค่ะ ปักโครงให้มีระยะห่างที่เหมาะสม แล้วเราก็นำมุ้งที่เราเตรียมไว้นำมาครอบได้เลยค่ะ โดยเราจะนำดินมากบข้างๆมุ้งนะคะ ให้ทั่วๆค่ะ ผักคะน้าชอบดินขุดค่ะ ดินจะต้องระบายน้ำได้ดีค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ย ปลูกแล้วเราก็จะพักฟื้นเขาไว้ สิบถึงสิบห้า วันค่ะ เราก็จะให้ปุ๋ยเป็นปุ๋ยสูตรเสมอสักเล็กน้อยนะคะ การให้ฮอร์โมน อันนี้เราก็จะเป็นฮอร์โมนที่เราทำใช้เองค่ะ ก็จะเป็นฮอร์โมนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สลับหมุนเวียนกับฮอร์โมนนมสดค่ะ เพื่อบำรุงใบให้เขากรอบนุ่มค่ะ การให้น้ำเราก็จะให้ในช่วงเช้าวันละหนึ่งหนพอค่ะ แปลงนี้เราก็จะไว้เป็นผักคะน้าต้นใหญ่นะคะ อายุเก็บเกี่ยวจากวันที่เราปลูกก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันค่ะ เมนูที่เราทำกินเป็นประจำก็จะเป็นผักคะน้าหมูกรอบค่ะ ทุบพริกแดงๆใส่ลงไปให้แซ่บๆหน่อยนะคะ จัดว่าเด็ดมากเลยค่ะ ส่วนประโยชน์ของคะน้า ผักใบเขียวเต็มไปด้วยคุณค่า ช่วยบำรุงสายตา เพราะคะน้ามีเบต้าแคโรทีนสูงมากค่ะ ช่วยเสริมสร้างบำรุงกระดูกไม่ให้แตกเปราะง่าย ช่วยบำรุงเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มคอลลาเจน ช่วยบำรุงผิวพรรณ ช่วยให้ผิวพรรณเรานุ่มเนียนนะคะ กากใยสูง อีกทั้งยังช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นค่ะ เมื่อระบบขับถ่ายของเราดีขึ้น ก็ช่วยลดโอกาสของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ได้ค่ะ และนี่ก็เป็นแนวทางของคนที่ชอบปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทานเอง สามารถนำไปใช้ปลูกผักต่างๆได้อีกหลายชนิด ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ